ลูกๆค่ะทุกครั้งที่แม่จิ๊บไป recruit หรือไปชวนลูกๆมาทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ หรือทางใดก็แล้วแต่ มักจะบอกว่าหนูไม่ชอบพูดนะคะ หนูจะสำเร็จไหม แล้วหนูต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง โอ้เยอะแยะมากมายที่ถามแม่จิ๊บนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แม่จิ๊บเจอ น่าอัศจรรย์น่างงมากเลยลูกขาว่า กลุ่มคนส่วนมากจะบอกว่าหนูไม่น่าจะเหมาะกับการที่จะไปง้อคนในงานแบบนี้ แต่คนกลุ่มนี้เมื่อได้ฟังจนจบ เมื่อฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้แม่จิ๊บนะคะในใต้คลิปนี้นะคะ ในเพจของแม่จิ๊บเนี่ย ท่านผอ.สุนัยจะโทรกลับให้รายละเอียดต่างๆ ทุกคน เมื่อเรียนรู้ไปสักช่วงหนึ่งนะคะ ทำได้เป็นส่วนมากนะคะ คำว่าทำได้เป็นส่วนมากเนี่ยหมายถึงบุคคลที่ เชื่อฟังท่านผอ.สุนัยนะคะ ลูกขา งานที่เรายังไม่ได้ลองดูเนี่ย ลูกอย่าไปงงว่าจะสำเร็จไหม ไม่มีใครหรอกค่ะลูกขาถ้าเราไม่ได้ฟังและมาปฏิบัติด้วยตัวเองแล้วจะรู้ล่วงหน้า แต่เมื่อเราฟังโครงสร้างแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นไปได้ คนเหล่านั้นเขาก็สมัครเข้ามา สมัครเข้ามาฟังก่อนก็ได้ค่ะลูกเราทำแบบพาร์ทไทม์ก่อน เรายังไม่ต้อง full-time เพราะ แม่จิ๊บมั่นใจเหลือเกินว่า ร้อยละ 80-90 คงมีความรู้สึกว่าตัวเองกลัวไม่สำเร็จแล้วจะตกงาน นั่นก็เป็นสิ่งที่แม่จิ๊บเคยคิดมาก่อนแล้ว ลูกขาเชื่อคนสำเร็จ ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้แม่จิ๊บจะฝากให้ท่านผอ.สุนัยโทรกลับลูกๆนะคะ เราทำงานกันเป็นทีมนะคะลูก และเรามีตัวแทนทั่วประเทศ ขอให้ลูกๆมั่นใจ ฟังดูก่อนนะคะ หวังว่าเราคงได้ร่วม